ต่อมานะครับใบที่58ใบที่58นี่มัน ก็ยังสื่ออารมณ์ถึงความรุนแรงอยู่ด้วยไพ่สีแดง หัวใจที่แกร่งขึ้นเพราะว่าอาจจะเพราะโดนทุบบ่อย ความรู้สึกถึงความอันตรายรุนแรงน่ากลัวนะแต่ก็ทนได้นะเหมือนกับว่าเจ็บจนชินอะไรทำนองนี้ครับ เจ็บจนแบบมี ภูมิคุ้มกันมี สภาวะที่สามารถทนได้ อารมณ์ก็รุนแรงไม่ต่างกัน แสดงออกอย่างรุนแรงอาจจะหมายถึงการกระทำที่ก้าวร้าวดุดันเช่นกัน นะครับทำอะไรก็สุดโต่งชอบต่อสู้หรือ กระทำเป็นการกระทำกับ ศัตรูที่แข็งแกร่งพอๆกัน มันเป็นสถานะที่แบบ โดนทุบอย่างแรงนะแต่หัวใจที่เป็นโลหะเนี่ยก็ทนสภาวะการทุบได้ ก็เปรียบเสมือนหัวใจที่เคยเจ็บช้ำมาแล้วหลายครั้งหลายหนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเคยผิดหวังมามากผิดหวังมาหลายครั้งจนปัจจุบันเนี่ยใจมันรู้สึกด้านชาละ ใจมันทนได้ละกับความผิดหวังนั้น ทนได้กับการกระทำ ในทุกๆการกระทำนะ แล้วก็ในภาพเนี่ยก็ยังหมายถึงการกระทำ หรือถูกกระทำอย่างรุนแรงเหตุฉับพลันที่ รุนแรงนะ แต่จะเกิดความเสียหายไม่มากเท่ากับใบที่แล้ว อาจจะเพราะว่าด้วยความที่มีประสบการณ์นะมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการรับกับ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ถ้าถามว่าคำถามเดิมนะคือเกณฑ์ทหารเนี่ยจะโดนไหม มันก็โดน แน่ๆได้เป็นแน่ๆแหละแต่ว่า ก็จะมีความรู้สึกที่ อดทนกว่ารู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งพอที่จะรับการฝึกฝนหรือการเป็นทหารได้นะครับ ถ้าพูดถึงในแง่ของความรักล่ะ เรื่องของความรักเนี่ยจะเจอคู่ครองที่นอกใจทำร้ายจิตใจ อกหักผิดหวังเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่าหลายครั้งหลายหนแต่ก็ยังสามารถอดทนอยู่กับเขาได้นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องทนขนาดนี้หรอก ถ้าเกิดว่าตัวเรามีคุณค่าพอ มีค่ามากพอนะ ตัวเองรู้สึกมีคุณค่ามีความสามารถที่จะไปหาคนที่ดีกว่านี้ ก็ไม่ต้องทนกับเขาหรอก ออกไปหาคนที่เหมาะสม คนที่ดีสำหรับเราจะดีกว่านะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ มีความเสียหายมากนะ แต่ด้วยความ เข้มแข็งและอดทนนะจึงทำให้สามารถทนอยู่ต่อไป แต่บางทีนะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องทนไปซะทุกเรื่องหรอก เรื่องไหนที่ทนได้ก็ทนที่เป็นประโยชน์นะ ก็ต้องยอมทน แต่ว่าอันไหนที่ไม่เกิดประโยชน์เลย ไม่ต้องทนซะดีกว่า นะครับ